สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คลิปนี้เชอรี่ก็จะพูดเรื่องข่าวของรัฐฟลอริดาทั้งหมดนะคะ จริงๆ คลิปก่อนเนี่ยเชอรี่ก็เล่าไปแล้ว แต่ว่าเล่าคร่าวๆเท่านั้น คลิปนี้ก็เลยเจาะลึกเรื่องของรายละเอียดนะคะ เพราะเห็นว่าคนไทยอาศัยอยู่ในรัฐนี้เยอะ แล้วก็มีผลกระทบหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกัน ทั้งคนที่อยู่อาศัยแล้วก็คนที่ทำธุรกิจ เชอรี่ก็เลยหาข้อมูลมาเพิ่มเติมค่ะ ผู้ว่าการรัฐดอนเดซันติสนะคะ เขาลงนามใช้เป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับร่างกฎหมายที่เจอรี่เคยเล่าไป โดยจะเริ่มวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งผู้ว่าการรัฐเนี่ยเขาก็ลงนามไปหลายฉบับนะคะ อย่างเช่นมีการจำกัดชาวต่างชาติจากจีนบางรายนะคะ ในการห้ามซื้ออสังหาในรัฐฟลอริดา แล้วก็อีก หก ประเทศอย่างรัสเซีย อิหร่าน เกาหลีเหนือ คิวบา เวเนซุเอลา แล้วก็ซีเรียค่ะพร้อมกับห้ามก่อสร้างปลูกทรัพย์สินใดๆนะคะในระยะ สิบ ไมล์จากที่ตั้งทางทหารท่าเรือหรือว่าสนามบินค่ะ อันนี้ก็สั้นๆนะคะ ส่วนฉบับอื่นๆเนี่ยที่สำคัญสำคัญก็คือ ห้าหก ฉบับ เชอรี่จะพูดรวมกันหมดนะคะ อย่าง ห้า ฉบับแรกนะคะ จะมีของ Senate Bill นะคะ สองห้าหก House Bill นะคะ สี่เจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าสามเจ็ด หนึ่งศูนย์สามห้า แล้วก็ สามเจ็ดเก้า ค่ะ อันนี้รวมๆก็จะเกี่ยวกับสมาชิกคณะกรรมการโรงเรียนสวัสดิภาพผลประโยชน์ของครู การเรียนการสอนเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการห้ามใช้มือถือในห้องเรียน ห้ามใช้แอป TikTok ในโรงเรียน เพิ่มเงินเดือนครูเป็นต้นค่ะ กับฉบับที่สำคัญคือ Senate Bill หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ เกี่ยวกับผู้อพยพที่ไม่มีใบค่ะ สำหรับกฎหมาย ห้า ฉบับที่ลงนามไปนะคะ ต้องเล่าก่อนว่ากลุ่มของสหภาพแรงงานเนี่ย มันจะมีทั้งที่สนับสนุนของพรรคเดโมแครต แล้วก็สนับสนุนรีพับลิกันด้วยทั้งสองพรรคนะคะ ฟลอริดานะคะ เป็นรัฐของฝั่งรีพับลิกันมีกลุ่มสหภาพแรงงานที่เป็นฝั่งของเดมอยู่ โดยที่เป็นตัวแทนของแรงงานชาวฟลอริดาจำนวนมากนะคะ ตั้งแต่คนขับรถเมล์ไปจนถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พนักงานสวัสดิการสังคม บรรณารักษ์ หรือว่าคนงานของรัฐบาลมณฑลแล้วก็อื่นๆค่ะ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือสหภาพแรงงานด้านการศึกษานะคะ มีตัวแทนครูที่เป็นที่ปรึกษาโรงเรียน ผู้เชี่ยวชาญด้านการสนับสนุนเรื่องของการศึกษา คณาจารย์ด้านการศึกษาที่เป็นระดับอุดมศึกษา แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงเรียนอื่นๆ มีกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะคะ ที่รวมตัวกันเกี่ยวกับแรงงานของรัฐค่ะ ส่วนฝั่งของรีพับลิกันนะคะ จะมีสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนของตำรวจ นักดับเพลิง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ แล้วก็คุมความประพฤติโดยกลุ่มนี้เขาก็มีบริจาคเงินรณรงค์หาเสียงนะคะ ทำให้มีการยกเว้นกฎหมายหลายตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาค่ะ รวมถึงยังมีเงินทุนสนับสนุนจากเหล่ามหาเศรษฐีนะคะ ที่อยู่ในองค์กร เอ แอล อี ซี เป็นองค์กรนโยบายระดับชาตินะคะที่เขาจัดทำร่างกฎหมายต้นแบบให้กับสมาชิกนิติบัญญัติของรัฐฝั่งริพับลิกันก็คือเขาจะคอยให้ทุนหนุนกลุ่มของอนุรักษ์นิยมอยู่เหมือนกันนะคะคราวนี้ภายใต้กฎหมายแรงงานของรัฐและท้องถิ่นเนี่ย ครูจะสามารถเจรจาต่อรองผ่านสหภาพแรงงานครูได้นะคะ ในกฎหมายที่เดอซานติสเขาลงนามเนี่ยเขาก็เลยมีข้อกำหนดที่จำกัดแบบเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นสำหรับสหภาพแรงงานครูโดยเขาให้ความสำคัญกับการปฏิรูปสถาบันการศึกษา มีให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นให้อำนาจครูมากขึ้นแล้วก็ควบคุมคณะกรรมการโรงเรียนผู้ว่าการรัฐเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอนุมัติเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะคะของงบประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็คือสูงกว่าปีก่อนหน้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มเงินเดือนครูทั่วทั้งรัฐนะคะโดยการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องอื่นอย่างเช่นการขยายใบประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวนะคะจาก สาม ปีก็เป็น ห้า ปีจัดทำโครงการครูฝึกหัดมีโบนัสพี่เลี้ยงนะคะให้ทางเลือกสู่วิชาชีพครูมีใบรับรองฝึกงานชั่วคราวแล้วก็มีกองทุนการศึกษาช่วยเหลือครูในรัฐฟลอริดาเป็นต้นค่ะ ในส่วนของสหภาพแรงงานเนี่ยค่าธรรมเนียมของสหภาพครูนะคะจะไม่ถูกหักออกจากเช็คเงินเดือนโดยอัตโนมัติอีกต่อไปรวมถึงสหภาพแรงงานจะต้องแจ้งให้สมาชิกทราบถึงค่าใช้จ่ายในการเป็นสมาชิก แล้วก็สหภาพครูเนี่ยมีจำนวนพนักงานที่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกนะคะเป็นตัวแทนของพนักงานอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นมาจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจุบันค่ะ แล้วก็ยังอนุญาตให้รัฐเนี่ยสามารถสอบสวนสหภาพแรงงานได้ถ้าสงสัยว่ามีการฉ้อโกงหรือว่าการใช้ที่สิ้นเปลืองนะคะแล้วก็ละเมิดกฎรวมถึงการตรวจสอบประจำปีนะคะข้อมูลทางการเงินของสหภาพแรงงานแล้วก็ห้ามให้มีการให้เงินหรือว่าของมีค่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐในการเจรจาต่อรองพูดง่ายๆว่าสหภาพครูเนี่ยก็จะอยู่ยากขึ้นนะคะในรัฐนี้ เห็นว่าทางสหภาพครูเนี่ยกำลังจะฟ้องเดซานติสนะคะที่ลงนามกฎหมายใหม่ แล้วเขาก็โจมตีว่าผู้ว่าการรัฐฟลอริดาเนี่ยกำลังกีดกันการทำงานที่เขาพยายามทุ่มเทให้กับครูนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้มันเกิดปัญหาขาดแคลนครูมากกว่าเดิมแถมจะทำให้คุณภาพการศึกษาเนี่ยแย่ลงไปด้วยค่ะ เดซานติสเขาก็ออกมาโต้นะคะโดยเขาบอกว่าสภาพแรงงานเนี่ยมันเป็นองค์กรทางการเมืองนะคะที่ไม่ได้หาผลประโยชน์ของผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ของนักเรียนนะคะครูน่ะต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ได้เงินเดือน กฎหมายใหม่ที่เขาทำขึ้นเนี่ยก็เพื่อแค่ทำให้มันยากขึ้นเท่านั้นอย่างน้อยๆเนี่ยครูจะได้รู้ว่าคุณหักอะไรไปจากเงินเดือนของเขาบ้างแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆเนี่ยก็แค่กำหนดว่าสภาพแรงงานจะต้องทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่ว่าจะมีส่วนร่วมแล้วก็ขยายสมาชิกกฎหมายที่เขาออกมาเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครตกเป็นเป้าหมายนะคะมีแต่ความช่วยเหลือกับคนงานเนี่ยกำลังได้รับความคุ้มครองต่างหากค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เขาเถียงกันไปมาทั้งสองฝ่ายนะคะ คราวนี้เราไปดูหลักสูตรของเด็กนักเรียนกันบ้าง กฎหมายใหม่มีคำสั่งให้คณะกรรมการโรงเรียนประจำเขตนะคะ คัดกรองเว็บไซต์เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนเนี่ยเข้าเว็บโซเชียลมีเดียขณะที่ใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเขตนะคะ กับมีคำสั่งห้ามนักเรียนใช้มือถือหรืออุปกรณ์ใดๆในช่วงเวลาการเรียนการสอน เว้นแต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาจะอนุญาตนะคะให้เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียน หรือเพื่อวัตถุประสงค์ทางการศึกษาที่ใช้ในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งครูก็จะได้รับคำแนะนำโดยมีกฎปฏิบัติในชั้นเรียนด้วยเหมือนกัน ที่เขาจะกำหนดพื้นที่ให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในบทเรียนออนไลน์ได้แค่ไหนข้อบังคับนี้ก็รวมถึงการเข้าเว็บไซต์เข้าแอป หรือว่าซอฟต์แวร์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่มันไม่มีนโยบายความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็คือพวกเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมของผู้เยาว์ หากเด็กๆเนี่ยเอามือถือไปเนี่ยคุณครูก็จะมีโต๊ะหน้าชั้นนะคะ โดยที่ให้เอามือถือเนี่ยออกมาวางไว้ก่อนนั่งเรียน แล้วก็คุณครูเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยึดมือถือของเด็กนักเรียนได้ด้วยค่ะ แอปที่เขาห้ามใช้เป็นแอป TikTok นะคะ บนอุปกรณ์ของเขตการศึกษา ห้ามเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตของเขตด้วยและห้ามเล่นผ่านสื่อที่ใช้แพลตฟอร์มของโรงเรียนนะคะ ทุกอย่าง อันนี้เห็นว่าคุณครูเขาก็ชอบกันนะคะ เขาบอกว่าจะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิ ทั้งยังทำให้เด็กเนี่ยสนใจการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ ก็พอพูดถึงเรื่องของ TikTok แล้วเนี่ยก็ขอแทรกนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยู่รัฐมอนทานานะคะ เมื่อเดือนเมษาเดือนที่แล้วเนี่ยเขาผ่านกฎหมายห้ามใช้ TikTok บนอุปกรณ์ส่วนบุคคลทั้งหมด หรือเรียกกันว่า Senate Bill สี่หนึ่งเก้า นะคะ โดยรัฐนี้นะคะจะเป็นรัฐแรกที่แบน TikTok ตัวเต็มๆนะคะ การโหลดแอป TikTok ถือว่าผิดกฎหมายมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อวัน ก็มีเสียงของคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ เขาก็ออกมาบอกว่านี่มันถึงขั้นคุกคามสิทธิในการดำรงชีวิตกันแล้วหรือนี่ เรียกว่าเกินขอบเขตกันไปหรือเปล่า แต่ว่าสรุปเนี่ยทางผู้ว่าการรัฐเขายังไม่ลงนามนะคะ ถ้าเขาลงนามเนี่ยจะมีผลบังคับใช้มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ด้านโฆษกสำนักงานผู้ว่าของรัฐมอนทานาเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะคะ โดยเขากล่าวว่าผู้ว่าการรัฐเนี่ยกำลังพิจารณาร่างกฎหมายใดๆ ที่สภานิติบัญญัติเนี่ยเขาส่งมาที่โต๊ะอย่างรอบคอบค่ะ สรุปก็คือต้องรอนะคะ ส่วนรัฐอื่นๆอย่างน้อยก็มี ยี่สิบสอง รัฐที่เขาประกาศแบน TikTok บนอุปกรณ์ของรัฐเท่านั้น แล้วก็ถ้าเป็นของสภาคองเกรสเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ เพื่อที่จะแบนกับบังคับขาย เห็นว่าไม่น่าจะง่ายนะคะ ซึ่งเขาก็จะมุ่งไปที่เรื่องการควบคุมเทคโนโลยีแทนค่ะ ก็มีหลายๆตัวออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของแอป TikTok เนี่ย สองพรรคเขาก็เห็นตรงกันนะคะ เพราะจริงๆส่วนมากเขาก็จะขัดขากันค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้กลับมาต่อที่รัฐฟลอริดาต่อนะคะ ตอนต้นเนี่ย เราพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับการศึกษานะคะ นอกจากห้ามใช้แอป TikTok แล้วก็ห้ามใช้มือถือในโรงเรียนแล้วเนี่ยสำหรับนักเรียนเกรด หกถึงสิบสอง จะต้องได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับผลกระทบทางจิตใจ ร่างกายและก็สังคมจากสื่อโซเชียลนะคะ โดยคำสั่งนี้จะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับผลเสียของสื่อต่อสุขภาพจิต มีวิธีรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ต้องระบุเรื่องของการกลั่นแกล้งทางสื่อออนไลน์ พฤติกรรมการหลอกลวงที่ทำให้เด็กเนี่ยตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรม การค้ามนุษย์ รวมถึงรายงานพฤติกรรมน่าสงสัยทางออนไลน์แล้วก็อื่นๆค่ะ ทั้งนี้กรมสามัญศึกษาจะต้องจัดทำสื่อการเรียนการสอนนะคะคำแนะนำทั้งหมดทางออนไลน์ด้วย แล้วก็คณะกรรมการโรงเรียนประจำเขตเนี่ยจะต้องแจ้งผู้ปกครองให้ทราบถึงความพร้อมต่างๆด้วยค่ะ ก็สรุปร่างกฎหมายของทางรัฐฟลอริดาเนี่ยจะเริ่มใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสามนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีหลักสูตรในโรงเรียนของรัฐบาลสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษาของรัฐฟลอริดาจะมีการกำหนดให้มีการสอนประวัติศาสตร์เอเชียนอเมริกันและก็หมู่เกาะแปซิฟิกด้วยนะคะ ตัวย่อ เอ เอ พี ไอ ค่ะ ก็คือจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวเอเชียนะคะ อันนี้ก็ถือว่าฟลอริดาเป็นรัฐแรกที่ประเดินนำร่องไป รวมถึงเกี่ยวกับค่ายกักกันญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็การอพยพ การเป็นพลเมืองสิทธิพลเมืองเอกลักษณ์หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ กับการมีส่วนร่วมต่อสังคมอเมริกันของชุมชนค่ะ ถึงแม้ว่ากฎหมายนี้เขาจะมีผลบังคับใช้หนึ่งกรกฎาคมอย่างที่บอกปีนี้นะคะ แต่ว่า ทาง Florida Department of Education แล้วก็ Florida School Board เนี่ย เขาจะมีการกำหนดหลักสูตรนะคะ โดยจะถูกนำมาใช้ในโรงเรียนของรัฐภายใน สามถึงห้า ปี รวมถึงก็จะพัฒนาหลักสูตรต่อไปเรื่อยๆค่ะ หลักสูตรนี้นี่ถูกผลักดันจากองค์กรการกุศล Make Us Visible Florida นะคะ ก็เป็นข่าวดีของคนไทยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้รู้เรื่องของวัฒนธรรมชาวเอเชียมากขึ้น โอเคค่ะ คราวนี้มาต่อที่ตัวสำคัญก็คือ Senate Bill หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ คลิปก่อนจะได้เล่าไปคร่าวๆเท่านั้น คลิปนี้ก็จะแจงรายละเอียดเพิ่มขึ้น ตามข่าวบอกว่าที่เดอซันติสเขาลงนามไปเนี่ย ก็เหมือนเป็นการตอกหน้าไบเดนด้วยนะคะ เพราะว่ากฎ Title สิบสอง เนี่ยกำลังจะหมดอายุลงวันพฤหัสบดีวันนี้ แล้วก็ Title สิบสอง เป็นกฎโควิดนะคะ ที่เขาเอามาบังคับใช้กับชายแดน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคติดต่อนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยทรัมป์เขาเอามาใช้เพื่อกันคนข้ามแดน แล้วก็ไล่คนออกไปค่ะ คือโรคระบาดตอนนี้ก็ยุติไปแล้วนะคะ ไบเดนเขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ต่ออายุ ซึ่งฝั่งไบเดนเนี่ย อย่างที่ทราบว่าเขาสนับสนุนผู้อพยพ แล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมนะคะ อย่างวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เห็นบอกว่าจับคนข้ามแดนได้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในวันเดียว เกินกว่าคาดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ แถมยังมีการประเมินจากหัวหน้าหน่วยตระเวนชายแดนนะคะ เขาบอกว่าจะมีผู้อพยพเนี่ยสูงขึ้นระหว่าง หกหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้ก็เล่าคร่าวๆ อันนี้มาที่เรื่องของกฎหมายที่เดอซันติสเขาลงนามดีกว่าค่ะ ก็คือข้อหนึ่งคือทางรัฐเนี่ยเขาจะมีงบ สิบสอง ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการขนย้ายผู้อพยพ ก็คือเขาจะขนไปที่รัฐฝั่งเดมแทนนะคะ โดยที่มันจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนกับรอบที่ผ่านๆมาค่ะ คือเคยมีข่าวใหญ่ว่ารัฐเท็กซัสเนี่ยเคยขนส่งผู้อพยพขึ้นเครื่องบินไปแมสซาชูเซตส์ แล้วก็โดนโจมตีว่าถึงขนาดเอาเงินของรัฐเนี่ยไปใช้ขนส่งขึ้นเครื่องกันเลย รอบนี้เขาก็เลยกันเหนียวไว้นะคะ ทำออกมาเป็นกฎหมายไว้เลยค่ะ แล้วก็ข้อสองสำหรับธุรกิจนะคะ บริษัทที่มีพนักงาน ยี่สิบห้า คนขึ้นไป ถูกบังคับให้ใช้ระบบ E-Verify เพื่อเป็นการตรวจสอบสถานะของพนักงานใหม่นะคะ แล้วก็อนุญาตให้กรมบังคับใช้กฎหมายของฟลอริดาเนี่ยดำเนินการสุ่มตรวจสอบธุรกิจได้ หากพบว่าทำผิดนะคะ มีบทลงโทษเพิ่ม กฎหมายเริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม บทลงโทษเริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในข้อปฏิบัติที่ธุรกิจจะต้องปฏิบัติอย่างแรกคือ E-Verify นะคะ ที่นายจ้างต้องลงทะเบียนเนี่ย เขาจะเช็คยืนยันข้อมูลต่างๆ หากเกิดข้อมูลของลูกจ้าง พวกโซเชียล หรือว่าข้อมูลส่วนตัวเนี่ย ที่เขาเช็คแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกันขึ้นมานะคะ ระบบจะแจ้งยืนยันขั้นต้นว่าข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกัน โดยนายจ้างจะมีเวลา สิบ วันนับตั้งแต่วันที่ถูกแจ้งจะได้แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องแล้วก็ตรงกันค่ะแต่ถ้าหากว่าแก้แล้วเนี่ยยังไม่ตรงอีกนะคะ พนักงานใหม่จะไม่มีสิทธิ์ทำงานอีกต่อไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ นายจ้างจะต้องเก็บข้อมูลของลูกจ้างอย่างน้อย ห้า ปี ทั้งที่เป็นสำเนาและเอกสารการรับรองทางการนะคะ ถ้าหากว่ามี อย่างที่สาม ถ้าหากว่าระบบ E-Verify เนี่ยเกิดไม่ทำงานนะคะ หรือว่ามีการหยุดงานใช้ไม่ได้เป็นเวลา สาม วันเนี่ย สิ่งแรกที่เป็นข้อสันนิษฐานก็คือคุณจ้างคนที่ไม่มีใบไว้โดยเจตนาก่อนอันดับแรกค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางออนไลน์ใช้ไม่ได้ คุณจะต้องกรอกแบบฟอร์ม ไอ เก้า ที่เป็นกระดาษไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอของแต่ละวัน หรืออะไรก็ได้ที่เป็นประกาศอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเหตุใดระบบเขาถึงไม่พร้อมใช้งาน แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเข้าระบบไม่ได้ และสี่นะคะ กฎหมายใหม่ที่กำหนดให้ Florida Department หรือว่าตัวย่อ ดี อี โอ เนี่ยจะต้องแจ้งเตือนก่อนที่จะออกบทลงโทษ ถ้าหากว่าเขาพบว่านายจ้างไม่แจ้งในระบบ บริษัทอาจจะต้องเสียค่าปรับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อวันนะคะ และคุณมีเวลา สามสิบ วันในการแก้ไขสิ่งที่คุณไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เขาให้ไว้ค่ะ ทำผิดครั้งแรกนะคะ โทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ ครั้งที่สอง โทษจำคุก สิบห้า ปี ปรับ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ และใบอนุญาตทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ จะถูกระงับเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และถ้าครบ สาม ครั้งในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ปรับ หนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อวันค่ะ ก็จนกว่านายจ้างเนี่ยจะมีหลักฐานเพียงพอนะคะ คราวนี้มาดูโทษของการขนส่งหรือให้ที่พักนะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะแอบซ่อนพยายามปกปิด ที่ใดก็ตามทั้งในบ้านที่ทำงาน หรือเจอในรถให้กับคนที่ไม่มีใบ มีความผิดทางอาญาหมดค่ะ ก็จะอยู่ในระดับ สาม นะคะ จำคุกสูงสุด ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ค่ะ รวมถึงคุณอาจจะถูกควบคุมความประพฤติอีก ห้า ปี กับถ้าหากคนไม่มีใบเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบแปด โทษก็จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับสองนะคะ จำคุกสูงสุด สิบห้า ปี คุมความประพฤติ สิบห้า ปี แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ค่ะ และถ้าหากพบว่าคุณเนี่ยพาคนที่ไม่มีใบมีมากกว่า ห้า คนขึ้นไปเข้ารัฐฟลอริดา คุณจะโดนความผิดอาญาระดับสองค่ะ ก็ไปต่อที่กฎหมายข้อสามนะคะ กำหนดให้ใบขับขี่และบัตรประจำตัวที่ออกโดยรัฐอื่นให้กับผู้อพยพหรือว่าคนไม่มีใบเนี่ยเป็นโมฆะหากเข้ามาใช้ในรัฐฟลอริดานะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่อาจจะเป็นเพื่อนคุณเพื่อนบ้านคุณหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นนะคะ ที่อยู่ผิดกฎหมาย แล้วคุณเนี่ยเอารถไปให้เขาขับ จับได้ขึ้นมาก็จะมีความผิดโทษอาญาทั้งหมดค่ะ โทษที่พูดมานี่จะแยกจากกันทั้งคนทำผิดและก็คนไม่มีใบนะคะ แล้วก็ในข่าวเนี่ยก็ยังมีเปรียบเทียบกันไปด้วยนะคะ ว่าเหมือนกับหนังสือซีรีส์ Shadow Children นะคะ ที่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด จริงๆเนี่ยหนังสือเล่มนี้ดีนะคะ เจอรี่ก็ไม่เคยอ่านนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกกันว่าสนุก มีประเทศหนึ่งเนี่ยเจอปัญหาขาดแคลนอาหารภัยแล้ง เลยทำให้ต้องเจอกับกฎหมายควบคุมที่เข้มงวดมากขึ้น สร้างความหวาดกลัวให้กับคนหลายแสนคน เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเดอะซันติสเนี่ยออกกฎหมายรุนแรง ก็เหมือนกับในหนังสือเล่มนี้นะคะ อันนี้มาต่อที่บทลงโทษของสถานประกอบการ คือเขาจะมีเพิ่มโทษหนักขึ้นกับให้สิทธิ์คนที่ตกเป็นเหยื่อที่ไม่มีใบ หรือว่าผู้อพยพที่รอดชีวิตจากการค้าแรงงานค้าประเวณี ซึ่งสามารถฟ้องเอาผิดกับสถานประกอบการได้ ที่สถานประกอบการนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการแสวงหาผลประโยชน์เชิงพาณิชย์ โทษหนักขึ้นโดยเฉพาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ คืออันเนี้ยเคยมีผู้อพยพที่ถูกลักลอบเข้ามานะคะ แล้วก็คนที่รอดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาถูกย้ายไปโรงแรมนั้นโรงแรมนี้เพื่อขายบริการ ซึ่งก็มีคนอื่นๆในโรงแรมเนี่ยรู้เห็นแต่ว่าไม่มีใครช่วยเธอนะคะ เขาก็เลยจะเพิ่มบทลงโทษให้กับสถานประกอบการใดๆก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกธุรกิจร้านนวดนะคะ พนักงานแล้วก็ผู้ประกอบการจะต้องแสดงเอกสารทางราชการ หากถูกหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเรียกดูด้วยนะคะ ส่วนพนักงานแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมทั้งหมดนะคะ จะต้องโชว์บัตรประชาชนตอนที่อยู่ในสถานที่เช่นเดียวกัน เรื่องของโทษเนี่ยยังมีการปฏิรูปกฎหมายโทษประหารด้วยนะคะ ใครข่มขืนเด็กต่ำกว่า สิบสอง ปีต้องรับโทษจำคุกอย่างน้อยตลอดชีวิต รวมถึงอาจมีสิทธิ์โดนประหารชีวิต โดยคณะลูกขุนอย่างน้อยเนี่ย แปดในสิบสอง คนลงมติเห็นชอบ ตัดสินว่าควรจะได้รับโทษประหารค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะต้องเป็นคณะลูกขุนทั้งหมดนะคะ ที่เขาลงมติ แล้วก็ยังมีการยกเลิกการประกันตัวด้วยเงินสดนะคะ เพื่อป้องกันการปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมบางคนก่อนการพิจารณาคดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าขึ้นศาลขั้นต้นเนี่ยเพิ่มวงเงินประกันตัวได้ แต่ห้ามลดจำนวนลงนะคะ หากไม่ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา เดอซานติสก็บอกว่าพวกที่จับแล้วก็ปล่อยๆออกไปมันก็ออกมาทำซ้ำอีกนะคะเป็นปัญหายากเกินจะควบคุมส่วนพวกค้ายาเสพติดทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มีเพิ่มโทษหมดเหมือนกันนะคะจากที่เคยจำคุกขั้นต่ำอยู่ที่สามปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยยี่สิบห้าปีแล้วก็ปรับหนึ่งล้านเหรียญค่ะอันนี้หมายถึงถ้าค้ายาให้กับเด็กนะคะก็จะจำคุกตลอดชีวิตด้วย อันนี้ไปต่อที่ข้อสี่นะคะทางรัฐจะมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่ามีการใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่กับคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างถูกกฎหมายโดยทางรัฐจะติดตามว่าโรงพยาบาลที่ได้ทุน Medicaid จะต้องรวบรวมและรายงานข้อมูลกับจำนวนเงินที่ใช้ไปกับผู้อพยพผิดกฎหมายหรือว่าคนที่ไม่มีใบค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยเวลากรอกแบบฟอร์มจะมีคำถามเพิ่มเข้ามานะคะถึงสถานะของคุณว่าคุณน่ะอยู่ถูกกฎหมายหรือไม่ซึ่งในการขอรับบริการของโรงพยาบาลนะคะคือปกติโรงพยาบาลเขาจะห้ามถามเรื่องนี้โดยเฉพาะห้องฉุกเฉินนะคะเพราะว่าจะต้องมีการปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคนไม่สำคัญว่าคุณเนี่ยจะอยู่ถูกหรือว่าผิดกฎหมายค่ะ แต่ทางผู้ว่าการรัฐเองเขาก็กล่าวว่าจากข้อมูลแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลในรัฐฟลอริดานะคะใช้เงินไปถึงสามร้อยสี่สิบล้านดอลลาร์ในการดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีใบ อันนี้ของปีงบประมาณสิ้นสุดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองค่ะแล้วก็เขาก็พูดประมาณว่าผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องมาจ่ายเงินมากถึงสองในสามของค่าใช้จ่ายเหล่านั้นโดยที่จวกนโยบายของไบเดนนะคะว่ากำลังเอาเงินคนที่เสียภาษีเนี่ยไปช่วยผู้อพยพ แถมเงินสามร้อยสี่สิบล้านดอลลาร์เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามีมากกว่านั้นนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวเลขบางส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่ะอีกอย่างนะคะรัฐฟลอริดาก็เป็นรัฐที่มีปัญหาสุขภาพจิตย่ำแย่ที่สุดติดอันดับห้าของประเทศนะคะ ชาวฟลอริดาเนี่ยมีมากถึง สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถพบแพทย์ได้ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความบกพร่องทางสติปัญญาป่วยทางจิต ไหนจะเรื่องของปัญหาเด็กเยาวชนที่เป็นโรคซึมเศร้าอีกนะคะแล้วก็ฟลอริดาก็ยังมีปัญหาอื่นมากมายต้องแก้ไขประมาณนี้ค่ะต่อที่ข้อกำหนดนะคะเขายังกำหนดให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากผู้ที่ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลกลางซึ่งตัวอย่างเนี่ยจะถูกส่งไปยังกรมบังคับใช้กฎหมายของฟลอริดาแล้วก็ต่อที่ข้อห้านะคะยกเลิกกฎหมายที่อนุญาตให้เด็กที่มาอยู่สหรัฐตั้งแต่เด็กได้เรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐด้วยค่ะ แล้วก็ยังห้ามคนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายที่ไม่มีเอกสารนะคะขอสอบหรือว่าขอเข้าศึกษาต่อในเครือโรงเรียนกฎหมายของ The Florida Bar หกนะคะห้ามเทศมณฑลแล้วก็เทศบาลฟลอริดาให้เงินทุนแก่บุคคลหรือว่าองค์กรใดๆก็แล้วแต่ เพื่อจะออกเอกสารบัตรประจำตัวให้กับคนที่ไม่มีใบนะคะซึ่งปกติเนี่ยเขาจะออกให้เพื่อให้คนเหล่านี้ทำบัตรห้องสมุดได้หรือว่าได้รับความช่วยเหลือหากเกิดภัยพิบัติธรรมชาติเป็นต้นค่ะ โอเคค่ะทั้งหมดก็ของรัฐฟลอริดาสรุปเขาก็ว่ากันว่ากฎหมายรัฐนี้น่าจะมีผลกระทบอย่างมากต่อคนประมาณ เจ็ดแส นเจ็ดหมื่นสองพัน คนนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของผู้อพยพที่ไม่มีใบอาศัยอยู่ในรัฐนี้ ซี อี โอ ของ Florida Policy เนี่ยเขาก็กล่าวว่ามากกว่าหนึ่งในห้าของชาวฟลอริดาเกิดนอกสหรัฐอเมริกา แถมผู้อพยพบางกลุ่มเนี่ยมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของรัฐ พวกเขาจ่ายภาษีรัฐ ภาษีท้องถิ่นนะคะ ปีละ หกร้อย ล้านดอลลาร์ มีผู้อพยพมากกว่า สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน คนที่จ่ายค่าเล่าเรียน และก็ค่าธรรมเนียมที่วิทยาลัยในรัฐนี้ รวมถึงร้อยละสามสิบหกของธุรกิจขนาดเล็กในฟลอริดามีเจ้าของที่เป็นผู้อพยพค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าการที่ผู้ว่าการรัฐเนี่ยออกมาต่อต้านจะทำให้เกิดผลเสียทั้งเศรษฐกิจ การเกษตร การท่องเที่ยว โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย และก็อื่นๆ ก็สรุปว่ารัฐฟลอริดานะคะ ต่อไปนี้ถ้าคุณจะไปไหนมาไหนเนี่ย คุณก็ต้องพะวงว่าคนที่คุณจะคุยด้วยผิดกฎหมายหรือเปล่า เกิดคุณให้นั่งติดรถติดเรือไปโดนจับขึ้นมาก็ซวยหมดนะคะ จับกันถึงขนาดว่าคุณอาจจะพาเขาไปหาหมอก็ได้ หรือว่าพาไปโรงเรียนพาไปโบสถ์ เรียกว่าใครๆก็ตกอยู่ในความเสี่ยงข้อหาอาญาหมดค่ะ แล้วก็หลังจากเดซานติสเขาลงนามไปเรียบร้อยเนี่ยมีหลายองค์กรนะคะ ออกมาต่อต้านกฎหมายนี้ โดยบอกว่าทุกวันเนี้ยเหมือนถูกข่มเหงมากขึ้น สภานิติบัญญัติกำลังใช้รัฐนี้เป็นแพะรับบาปทางการเมืองอยู่นะคะ มันไม่ใช่ปัญหาของผู้อพยพ แต่มันเป็นปัญหาทางศีลธรรม สิ่งนี้กำลังสร้างความเกลียดชัง เหยียดเชื้อชาติ เพราะเขาเล่นโจมตีทั้งครอบครัว คนรอบข้าง เพื่อนบ้านรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของกฎหมายนี้นะคะ ก็คือกำลังเริ่มใช้ต่อไปเนี่ยอาจจะปูทางไปสู่รัฐอื่นๆที่ริพับลิกันเขาควบคุมอยู่ด้วยค่ะ อย่างวันก่อนเนี่ยประธานาธิบดีของเม็กซิโกเขาก็ยังออกมาร้องว่าโอ้ยกฎหมายนี้โหดร้ายทารุณสุดๆนะคะ ที่พูดมาเนี่ยยังไม่รวมกับกฎหมายต่อต้านกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ การแข่งกีฬาโอลิมปิก การแก้กฎหมายการเรียนการสอนสำหรับเด็กอนุบาลถึงปสาม ห้ามสอนเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมทางเพศนะคะ โดยกำลังขยายไปถึงทุกระดับชั้นเรียน แก้ตำราเรียนสังคมศึกษาใหม่ หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จิตวิทยาและก็อื่นๆ บางเล่มเนี่ยมีการอ้างอิงนะคะ ถึงเรื่องของการสังหารจอร์จฟลอยด์นะคะ แล้วก็ขบวนการของ Black Lives Matter ก็ถูกลบออกไปด้วยค่ะ ทฤษฎีเชื้อชาติต่างๆที่สำคัญทุกอย่างเนี่ยไม่ผ่านรัฐนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐก็กล่าวว่าหนังสือที่ให้มาเนี่ยมันมีเนื้อหาไม่ถูกต้องข้อมูลไม่ได้สอดคล้องกับกฎหมายของรัฐฟลอริดา แล้วก็เดโมแครตก็ออกมาโจมตีว่าเดซานติสเนี่ยกำลังปิดปากปิดตาปิดหูระบบการศึกษาของอเมริกาอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนผิวสีด้วย นี่ถึงขนาดเข้ามาแทรกแซงเรื่องของหลักสูตรในการศึกษาระดับ เค สิบสอง ค่ะ รวมๆแล้วนะคะ เดซานติสก็ตอบกลับไบเดนไปว่าดีแต่ก้มหัวกับแก๊งค้ายาชายแดนหรือว่าเอาแต่นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรนะคะ วันๆเนี่ยไม่เห็นมีอะไรคืบหน้ามีแต่ว่าชาวอเมริกันเนี่ยกำลังลำบากมากขึ้นเอาเงินภาษีไปช่วยคนผิดกฎหมายอยู่นั่นที่สำคัญวิกฤตชายแดนก็เลวร้ายลงเรื่อยๆด้วยค่ะ โอเคค่ะและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของรัฐฟลอริดานะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆคนไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคนค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ